สวัสดีครับ
ก็
ผมกอบซ่าคนเดิมฮะ วันนี้ผมจะมาทำกับดัก
ยังไง
ที่ไม่เนียนเลย
ยังไง
ผมก็ตั้งใจทำนะ ทำไปทุก เลสโตนพังหมด
สวัสดีฮะ
โอ้โห
สวัสดี
อย่ามายุ่ง
สวัสดี
ผมก็ตั้งใจฮะ อันนี้ผมไม่ได้ไปดูคลิปใครมานะ เน็ตไม่ค่อยแรง ฝนมัน กระตุก ฝนมันตกแล้วก็กระตุกกระตุกแหลก แล้วผมเสียงดังไม่ได้นะฮะ
อะไรฮะ
แม่ตื่น ผมก็ จะมาทดลองให้ดูนะฮะ เนี่ยสมมติ
อะไรเลย
นี่บ้านใครนะฮะ ก็เข้าไปดู ปืบตายฮะ ปืบเอื้อเอ้ยช่วยด้วยขึ้นไม่ได้ ตายนะฮะ ตายสถานเดียวไม่มีวันขึ้นได้ฮะ ผมก็จะมาสอนทำนะฮะ ผมไปหาที่โล่งก่อน
ทำยังไง ทำไงครับ
ขอตัดคลิปนะฮะ นี่นะฮะ เจอที่ของผมแล้วนะฮะ
ที่ลง
อย่างแรกที่ต้องเตรียมคือบล็อกเหล็กนะฮะ
เอ็ม
แล้วก็ redstone แล้วก็ไออะไรไม่รู้ แล้วก็ ไอ stone torch อะไรไม่รู้นะฮะจำไม่ได้ฮะ แล้วก็แว่นนะฮะ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ผมจะเป็นบล็อกเหล็กฮะ
เลง
แล้วก็ลาวา
ลาว
แล้วก็เตรียมดินไว้อุดฮะเพื่อคุณ อุดผิดนะฮะ ผมขอตัดหญ้าก่อน
เดี๋ยว
แห้งเยอะ
ฮะมาครับของพี่อ้น
อ๋อ
น่าจะเล่นได้นะมั้ง
ผมจะเริ่มทำแล้วนะฮะ
อันนี้16.0นะ16 17 7 0 16 เอ้ย17
16 17อะไรกันเนี่ย
6
เนี่ยวางสอง
17พูดผิด
เงียบๆวางสองบล็อกนี้นะฮะ
7.0
แล้วก็วาง ไว้หลังนี้นะฮะ แล้วก็วาง redstone
เย่ no ครับ
แล้วก็ขุดไปสองบล็อกฮะ
3บล็อก
สอง แล้วก็มันจะเป็นสองอันแบบนี้นะ
ไหน
แล้วก็
จะเล่นได้มั้ง
แบบนี้นะ เดี๋ยวรอผมมีคอมก่อน น้องเดี๋ยวมันก็จะแย่งเล่นนะ
ไม่แย่งหรอก
เนี่ยแบบนี้มันให้มันปิดนะฮะ นี่ ไอประตูนี้ผมไปลอกมานะฮะ แต่ข้างใน โคตรจะง่าย ผมคิดไม่ออกไงสมองไม่เล่น จะเปิดเทอมแล้วด้วย
เก่ง
วันจันทร์นี่ก็เปิดละ นี่ตุลา วันจันทร์ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาแคสดึกๆอีกนะฮะ ตอนเช้าแม่เอาโทรศัพท์ไปนะฮะ อย่าแปลกนะครับ ชื่อผมชื่อ ก๊อฟนะฮะ
ออบซ่า ใช่ปะ
ผมแคสเกมใหม่ นี่ ผมก็ไม่รู้อะผมก็อยาก cast เกมเหมือนพี่แชมป์อะฮะ
ไหนอะ
พี่แชมป์อะรู้จักว่า KK โอ้เจ็บ
เคเคจำ
KK Channel
อ่านึกว่าเคเคเคจำ
แล้วก็วางแบบนี้นะฮะปึ๊บ
นี่ครับพี่
แล้วก็ปึ๊บ ไออันนี้ไม่จำเป็นนะฮะ ก็ ตกเอ้ยแล้วก็สร้างบ้านนะ กี่บล็อกก็ได้ฮะแต่ผม ไม่ต้องนับเหอะขี้เกียจ ยังไม่หลับหรอก นี่นะ น้องตาม
ว่าป๊าป๊าหลับไม่ลงอ่ะ ผมหลับไม่ลงอ่ะ จริงอ่ะ
เดี๋ยวพ่อผมก็มานะ
ได
พ่อมา
้ อะไรอะ
Representative of the United States, and I now call on the distinguished permanent representative of Thailand.
No way no how ยกเลิก
เนี่ยทำตามนี้เลยนะ
เฮ้ย
เงียบดี
นึกว่าหายแล้ว
ตามนี้นะเนี่ย ทำไมของผมกระตุกอ่ะผมไปดูคนอื่นของพี่แชมป์บอกว่า กระตุกแต่มันก็ไม่กระตุกนะฮะ ทำไมของตัวเองมันกระตุกอ่ะ เนี่ย เข้าไปฮะปึ๊บ เดี๋ยวผมจะ
ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะฮะผม
กด 1 2 เงียบ พูดเบาๆดิ
ก็
เดี๋ยวแม่ตื่น
วันนี้ผมจะมาเล่นเกม
เนี่ย กี่บอกก็ได้นะ
ทหารภาค
เดี๋ยวผมจะแคสเกม ที่คุณไม่รู้จักแน่ๆอ่ะ แต่คุณไม่รวยเหมือนผมหรอก
ถ้าใครอยาก
แต่ไม่รู้ที่คุณเลือกมันจะปัญญาอ่อนไหมอ่ะ เนี่ย เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
โย โย
ก็
โย เดี๋ยวผมขอเบาเสียง
แบบนั้น นี่นะ กดออกฮะ เท่านี้ก็ คุณจะตกแต่งอะไรก็ได้นะ
เริ่มแบบนี้
ตกแต่งอุยโทษ ตกแต่ง จะตกแต่งตามผมก็ได้นะ ดอกไม้ลวงศพไปขู่เพื่อนแบบเนี้ย แต่ไม่มีใครมาเล่นกับผมมีคนเดียวคือ ที่เพชรบูรณ์นะผมอยู่กรุงเทพฮะ กรุงเทพนี่ก็ฝนตก โอ้ย จะแย่ ปะโถ ปะติโต
อ่ะ ฟอร์ซาเล่นด่านนี้นะฮะ
ดีนะไม่ลามบ้าน ลามบ้านนี่ร้องไห้
ผมเป็นโจรนะฮะ
เกมปืนกระจอกกระจอกมาแคสโอ้โห ฟอร์ด
แน่นอนนะฮะ
มันไม่ 3D อะฟอร์ด
ดอ
เนี่ยตกแต่งตามผมได้ขู่เพื่อนอะ
โอ้โห
เผื่อเพื่อนเข้าไปเขานึกว่ามีของดีนะฮะ
โอ้โห
เนี่ยตามนี้
โอ้โหโอ้โห
ก็เสร็จ
โอ้โจ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
เออ
เดี๋ยวผมจะลองฮะ
อายิง
ผมขอไปเก็บของที่ลับก่อน เฮ้ยเดี๋ยวผมมาทำที่ปิดกล่องเดียว
ยอกอาย
เฮ้ยแล้วผมจะจำได้ไหม
เคยยิงฮะเคยยิงเคยยิง
เดี๋ยวผมขอปิดคลิปนี้ไปแล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะฮะ
ปืนนี้แรงแรงนะครับ
ที่ล็อกกล่องนี้ที่ไม่ใช่หมูใช้หมา
แต่ละ ละ
ไม่รู้ ถ้าอย่างที่คุณคิดผมก็ไปลอกคนอื่นมานะฮะ
เฮ้ย เดี๋ยว
แต่อันนี้ผมคิดเองจริงๆฮะ นี่นะตามนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับโหมดเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยสมมติผมเฮ้ยบ้านใครเหมือนตอนที่ผมบอกอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บตายฮะ
อะไรวะ
ตามนี้ฮะ ก็ขอกราบสวัสดีฮะ ขอไปกันเพียงแค่นี้นะฮะ สวัสดีฮะ